छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये है, छाया आसमां
जहाँ
देखो झूमता गगन।
झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन। संग मेरे झूम ले जहाँ, ये कैसा नशा प्यार का समा, रंगी समा झूमे आसमां। होश तो खोले प्यार तू ले ले संग मेरे झूम जा, कैसा नशा होश है कहाँ, होश तो खोले प्यार तू ले ले संग मेरे झूम जा।
บ้าเดือนเดียวนะ ใช้กล่องอะไรอ่ะกิฟไอ้นี่สปาเกตตี้
สปาเกตตี้สองกล่องเลย
เอ้ยพิซซ่าอร่อยบอกเจ๊กินเจ๊
เขาคงคิดว่า ล้างน้ำจะมีน้ำเปล่านะ
ไม่ใช่ที่มึงเคยดูนะ
ผมต้องหาสาวเพชรบุรีส่งด้วย
เข้ามาเข้ามาบังน้ำบังน้ำ
ถ้าจะชูท่านี้ไม่ต้องชูทำท่า
ไอ้อย่างที่เป็นเยี่ยง
ก็แล้วแต่
เก็บเอาไว้ในใจ ถึงมีคนใหม่มาเรียกลำไยทำไมล่ะนะ คือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกของ
คุกกี้ด้วยเดาหน้าเดาหน้า
แต่จะมาเรียกคุณลำไย จริงเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา คือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกของนาไม่รักฉันก็ น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้ง ยอมเรียกกันคือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องอันน้องฝนก็ยังดี ชื่อเทจะตายแล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่น้องฟิล์มน้องฟิล์มน้องเฟิร์นเป็นอย่างไม่เอิญกันละคุณพี่ ตายทุกวัน ที่ทันสมัย จมูกดูสั้นเส้นผม จะทำให้ไหลกระเป๋าก็พกพอได้กางเกงก็ยินดีวายเขาเรียกลำไยคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี แล้ว รางวัลให้ไปเลย จริงๆมองกันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา คือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอก เฮ้ยบัว แต่จะมองว่าอะไร น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตังค์มากมายไม่ยอมเรียกกันคือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องอันน้องฝันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเทจะตายแล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่น้องแฟนน้องฟิล์มน้องเฟิร์นเป็นอย่างมาเอิญกันละคุณพี่ หรือจะมี พี่หุ่นดีอย่างฉัน สวยตรงนี้ ลูกครึ่งแบบอเมริกัน
รางวัลให้ไปเลยนะ
สไตล์ทุกวัน
ยกให้ไปเลยให้ฟรี
ตามแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูสั้นเส้นผมก็ทำให้ได้กระเป๋าก็พกก็ได้ กางเกงก็ยินดีวายเขาเรียกลำไยคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี
ไอ้นี่จะคอนมาพี่ มาแล้วมาแล้ว
เก่งเก่งเก่งพี่บังพี่
มาแล้วเนี่ย เก่งเก่งเก่ง มาบังกล้องนู่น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 หนูนู่นนู่น
คนเดียว ดูเวลาที่เดิมก่อน ไปยัง
เอาแล้วเอาแล้ว เบบี
เต้นเร็วเต้น
ใครมาแต่งหน้าก่อนวะ
เอาต้องเขาแล้วพี่เดินเลย
เฮ้ยลบลบ
สามชา
เฮ้ยสามชา
เก่งก็มี เดินขึ้นไป
เก๋เก๋ มายืนถือถ่ายวิดีโอนะ เห็นนะเห็นนะ แขนด้วย
เอาเลย
เริ่ม นับไอ้หนูไอ้หนูฟังไอ้หนูไอ้หนูนับไอ้หนูเป็นคนนับ ไอ้หนูนับไอ้หนูนับไอ้หนูนับหนูนับ หนูนับ
4 3 2 1
มันโผล่แล้วว่ะ
มันโป่งแล้วไงยิงต้องออกใช่ไหม
มันต้องดึง
มันต้องดึง
มันต้องเจนี่ก่อน
เฮ้ยโอ้โหบึ้ม
จับวันเลย เบาแล้วก็ประกาศ
ใช่ยัง
ป๋าไป
ถ่ายรูปให้หากับพี่หน่อย
โอเค
ครับเบอร์ยีน
หมายเลข11หมายเลขใครกล่องใหญ่ของใคร นี่ภาคนี่ภาคนี่
ยากเลยนะมีงูแล้วก็มีมาด้วยวันนี้ครับเงาะโรงเรียนแล้วก็มีมาด้วยทุเรียนเราก็ไม่พลาดแล้วก็เราก็เอามาด้วยจากจันทบุรีเลยนะครับจันนี้
นิ่งๆจะได้ถ่ายรูป
3 บาท 3 บาทเลย20 บาทเลยนะครับผู้หญิงข้างในนะครับผู้หญิงด้านในเลยนะครับผู้หญิงหลังเส้นเลยนะผู้ชายข้างนอกเลยนะได้เลยคุณตี้ take care กันด้วยนะครับตอนนี้ ขอเสียงคุณตี้หน่อย ครับวันนี้ขอเสียงโคโยตี้กันหน่อย
ใกล้ๆเลยไป
โอ้โห สงสัยดูหน้าน้องไม่มีดวงนะครับตรงนี้ต้องฟักกันใหม่กันแล้ว
ต่อ
นะครับของใครครับมอบตัวกันด้วยนะมอบตัวกันด้วยนะฮะงานนี้ เบอร์น้องคนนี้ติดต่อได้เลยครับ เลยนะฮะตรงนี้ครับ
เบอร์6อันนี้
ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยครับมีอะไรจะขึ้นกันแล้วนะครับงานนี้ คนนี้รู้สึกว่าดอกเดียวไม่มีผลนะฮะดอกสองก็ไม่มีผล ดอกสามว่าไงครับโอ้ยพอได้ก็ดอกสามคนนี้ กันเลยนะครับงานนี้ ดอกสองก็ช่วยกันอีกแล้ว โอ้โหดอกสามติดพอดี
เยี่ยวแตกพอดี
โอ้โห
เร็ว แน่ ขยำนมทำไมเอ้ย ไม่ต้องขยำ
ขอเพลงขอเพลงเออ อ่ะเต้นสิเร็ว
บอสลูกดอกมา เก็บลูกดอกมา ยืนครับยืนด้วย
เต้นด้วยเต้นด้วยเออ เต้นด้วยเออ
บอสลูกดอก เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนเขาจับหนูเต้นก่อน
เป็นไงครับแม่ลูกอ่อน
<laughs> ดีค่ะ
สงสารตัวเล็กจริงๆเลย
ถ้าลงอ่ะลงคืนนี้ไปเลย ลงไอจีแล้วกัน ออกโซเชียล